ไปพี่น้องป้องปายเมื่อนั้นยายบลมามันกำลังตูม มื้อนี้มันบานแล้วผักกระเดาบานแล้วพี่น้องตำตามนี่เด็ดๆเอาก็ได้นี่อยากกินบ่พี่น้องพี่น้องอยากกินบ่นี่ อยากกินผักกระเดาบ่ดอกผักกระเดาบ่อาเยีย อันเยีย ดอกงามสำตัวนี่แม่ เข้าขึ้นนา ปลาขึ้นโล ผักกระเดาเริ่มสิปง และอ้ายมีจุดประสงค์ว่าสิมาแต่งน้อง ไปขาดของอยู่บ้านไหน อุ้ยพี่น้องเอ้ย ผักกระเดากำลังสีบาน ต้นเตี้ยๆต้นต่ำๆนี่โอ้ ดอกอากลากอยู่พี่น้อง ยายบลออกมาทงนาออกมากินต้มไก่ ออกมากินต้มไก่อยู่ทงนา อืม เลยย่างเลาะเบิ่ง บรรยากาศกองฟงกองเฟียงให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง โอ้ยแล้วเบิ่งยอดกระเดาดอกกระเดาพี่น้องดอกกระเดา ดอกกระเดา เขาขึ้นหน้าป่าขึ้นเล่าผักกระเดาเริ่มสิปงเพิ่นว่า มาทงหน้ายายซ่านนี่ล่ะพูนน่าจะขวางว่าไปหอดจักเทีย แต่เมื่อใดโอกาสดีๆว่างๆนี่บนสิพาไปเล่นหน้าเจ้าของ ไปเล่นหน้า ยายบลจักมือเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาหอดนี่คือเก่าละ อืมก็สิได้ฝุ่น ก็สิได้ฝุ่นแน่ก็สิได้ ผักกระเดาบ่เอาดอก อยู่บ้านกับพ่อยังอยู่ พี่น้องสร้างปลาปีนี้คือสิบ่ได้สูบดอก สร้างปลานางซานสร้างปลาพญายนวลนี่คือสิบ่ได้สูบดอก แล้วเบิ่งกองเฟียงเพิ่นเนาะพุ่นน่ะ น่ะ เอ้ยอันนี้ก็ ดอกกระดอกเกษตรน้ำ ดอกเกษตรน้ำสีเหลืองๆนี่เห็นบ่ เหลืองๆ หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากิน กองฟาง เห็บตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นบัวสราง ลอยปริ่มริมบึง อยากมีเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางเก็มเรือนั่งเคียงตกปลา ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนานาแล้งไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังแล้วนาแล้ง ขี้ฝุ่นไงง่อง ต่อเฟี้ยง ขาวจันพาน <laughs> บัดนี้ ทุ่งนายายซ่านนี่เขาเจ้ากะ เอากอไผ่ออกแล้วเด้พี่น้องดุดกอไฟออกเบิดเลยสามกอสี่กอปีหน้าสิได้กินบ่บู ปีหน้าสิได้กินหน่อไม้บ่บูบาดนี้ เฮ็ดเทิบ เฮ็ดเทิบลงมา เออเพิ่นเฮ็ดเทิบลงเพิ่นเฮ็ดเทิบ แบบเป็นบ้านนั่นล่ะเออเฮ็ดเป็นแบบ โมเดิร์นหมาแงนนั่นล่ะพี่น้อง ยายบลก็ออกมากินต้มไก่กับพ่อใหญ่นวลกับยายซาน เบิดมือบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้ลงคลิปพี่น้องก็ถามหาเราไปยังไงน้อแม่ยายบลว่าซั่นยายบลไปยังไดน้อ
ไปบอกว่าให้ขายงวดและขายเขาโอนมาที่กำก่อน
ยายบลก็
โอ้ย
เฮ็ดน้ำพริกกันเด้เมื่อเช้านี่เฮ็ดน้ำพริกปลาทู
ก็คือว่าจังสั้นเมื่อ
เฮ็ดปลา ตาก
คือว่ากล้าบอก
เฮ็ดปลาตากแดด
นั่นเลยบอกตัวกับฟังเบิ่งยันลูก
แล้วกัน
ยันหลานยันลูกเขาหนีขึ้นมาหาเขาก็เลยว่าสิ
อันนี้เขียวๆนี่เป็นหญ้าเด้พี่น้อง หญ้าอีหยังดอกเขาซื้อมาหว่านเด้ซื้อเม็ดมันมาหว่าน บัดนี้ก็ใส่ปุ๋ยสูบน้ำใส่บัดนี้น้ำบ่มีสูบบัดนี้เงาะสิอยู่ได้ฮอดสงกรานต์บ่บุนี่ ปลูกไว้ถ้าให้งัว หมาบัก กามินนอนอยู่ในป่าหญ้าพูนไก่ก็ได้หลายอยู่ไก่พี่น้อง นี่เราออกมาเล่นทงไห้ทงหน้าก็จะประมาณนี้ล่ะ นี่ผมก็จะเข้าบ้านจักหน้อยนี่มันสี่โมงแล้วพี่น้อง คอกงัวได้เอาฝุ่น เอาฝุ่นขี้งัวนำเอาไปใส่ เอาไปใส่ผักพี่น้อง